โอ้โหอยากดูอ่ะต้องเผื่อแผ่คนดิ
เอองั้นกูเดี๋ยวก็ถ่ายครึ่งเกมแล้วกันเนี่ยถ่ายอยู่
ถ่ายเลย อ่ะ ป่ะ
หืมเมาส์นี่ก็เร็วเกิน
โหทำไมมันโดนยับจังวะ
ยี่สิบเก้าต่อสิบหกนะ
ไม่คอนด้วยกูยังไม่คอนด้วยรอเลทด้วย
นี่ขนาดมึงไม่เห็นรูปเกมอะเนี่ย
รูปเกมก็เป็นสัญลักษณ์ฮอน
ใครมา
ไอ้เติร์กเติร์กเติร์ก
ครับ
อัดอัดคลิปเอาหลังเลยก็ได้
เอออัดอยู่อัดอยู่
ไอ้เติร์กอัดเลยเติร์กอัดเลย
เชี่ยนี่ก็มาช้าเหลือเกินไอ้สัตว์
เออ
มันจะจบเกมอยู่แล้วเนี่ยมึงอัดเลย
แต่ละคนไอ้เหี้ยมาช้าชิบหาย
มันจะจบเกมอยู่แล้วเนี่ย ไวว่ะ
เล่นเกมเร็วเล่นเกมเร็ว
ตอนนี้ป้อมหน้าป้อมแรกเอ้ยป้อมกลางของไอเนี่ยอะไรวะรีเจนอะเอ้ยไม่ใช่เฮลบอลดิแตกไปแล้ว แตกกันหมดแล้ว ยับอะ
บรรยากาศ
เล่นเกมก็เป็นสัญลักษณ์ ไอ้เติร์กเติร์กเติร์ก
ฮะ
เชี่ยนี่ก็มาช้าเหลือเกินไอ้สัตว์
เสียงใครมันดีเลยวะ
หืม
เสียงของใครมันดีเลยวะ บาแหลกแตกแล้ว
แล้วเมื่อวานอยู่ไหนวะคลิปของเมื่อวานอยู่ไหนวะ ทำไมคลิปของเมื่อวานอยู่ไหนไม่มีเหรอ
และลีออกอายมาหาหวานนะ
เละเลยยับ
ยับแล้วครับ เมื่อกี้มึงเชียร์ทีมอะไรนะ
กูเชียร์นี่เลยทีมกูเองอ่ะทีมเพื่อนกูทีมกู
เมื่อกี้บอกเชียร์ทีมรองอยู่เลย
เชียร์ทีมรองไหมเชียร์ไปมันก็ไม่ชนะหรอก ไอ้เติร์กที่เมื่อวานมึงอ่านไปปะ
อ่ะอ่ะลงอยู่
ลงอยู่อ่ะ
อืม
ได้ดูหน่อยคนเขาพงกับภาคไงกันมั้ง พี่แฟงสตัฟเล่นอะไร แฟงรออยู่คนเดียวนั้นยินไม่วะ
มันต้องเช่าโคโลนว่ะ เปิดเซิร์ฟถ่ายทอด
เฮียชื่อทีมว่าจะไม่มี เล่นทำไม นมรสวสห้องแปดวงเล็บเล็ก
เนาะห้องหาย
เฮียโจก็โหดเหลือเกิน
โคนอนเกิดแล้วโคนอนเกิด
อ่ะพอนอนเกิดแล้วเหรอ
เกิดมาได้แค่นี้แหละ
มีอะไรเองโคโนส ไอโจ ไอ ยู
จะตายให้
โอ้ยโจยังโหดอ่ะบอกแค่เนี้ย ตีหาพ่ออย่างเงี้ย
ไม่รอดอ่ะโอ้จบข่าวครับ สี่สิบสองต่อยี่สิบ
เอาไงดี
ยอมแพ้เลยเชื่อกู
H เก็บไว้ในขวดนะมังกี้
แพ้แบบ
เจ๊จะมีการลอยป้อมละ
คุยในเกม
เฮ้ยเอาของแล้วเว้ย
ใครเอาใครเอา
เอาของนั้นด้วย
ใครเอาวะ
ของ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 
ได้ของแล้ว
แล้วมึงอัดอยู่ปะเนี่ยอัดอยู่ปะเนี่ย
เติร์กเติร์ก
ฮะ
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอมาทำกับกูนะ
ทำอะไร
เปิดดูออนไลน์
เออเออเออ
คืออะไรวะ
มาแหลกแตกแล้ว โอ้
พี่มันพี่มันโคตรโหดเลยอินยังวะ หรือมีฮะเตะด้วยเหรอ
นี่นี่ตีป้อม ก็ชนะแล้วนะ ถ้ามัน โอ้โหชนะแล้วแหละ
บานาน่าจีบข้างใน ยับเลย
ยับยับจริงๆอ่ะจริงๆ
อือหือ
อืม
เฮ้ยชนะได้ตังค์เท่าไหร่นะ ไอ้เซิร์ฟ
ร้อยห้าสิบมั้ง
ฮะเฮ้ยแทบตายในร้อยห้าสิบอะ
ขำๆไหมแบบ
ร้อยห้าสิบนี่คือร้อยห้าสิบต่อคนหรือทั้งทีมร้อยห้าสิบ
ทีม
ทีมละห้าสิบบาท
ทั้งทีมเอ้ยทุกทีมใครเป็นแชมป์ได้ร้อยห้าสิบ
หรือไม่เอา
ได้เกียรติยศเลย
หรือว่าไม่เอา
เอาครับเอาครับเอาครับ
มันนี้แค่ร้องเชิงรอ เผื่อมีอะไรยิ่งใหญ่กว่านี้
ได้ได้ ถ้าเกิดจะแข่งฟีฟ่าก็ได้อยู่นะ
เดี๋ยวรอก่อน
ฟีฟ่าห้าเลยแบบคนดูระดับโลก ฟีฟ่าห้าคนเปล่า
เออได้ว่ะไอ้มอสแม่งโกง
มันมีกรรมการได้ป่ะ
นะกู เล่นไก่เฟิร์สแหลกที่หมาย
ไม่มีไปอย่างเดียว
ไอ้บอสลองไปเล่นไก่เฟิร์สดิเฟิร์สแม่งเก่งแล้วนะ
ยังไงมังกี้ยังไง
แม่งแหลกว่ะเปิดแล้ว
เอาไอ้บอสไอ้เฟิร์สเคยแพ้ไอ้บอสเหรอ
เฮ้ย
ไม่เคยแพ้มันเลย
รอบหนึ่งเนี่ย รอบหนึ่งรอบหนึ่ง ไหนแข่งกับใครนะ ทีม ใครนะทีมอมองตองซอย ทีม ทีมเฮียใช่ไหมอมองตองซอย ลงเลยไหมวินเนอร์เนี่ยอมองตองซอย
อมองกองกอย
ลงเลยแล้วกัน
อันนี้ดันก็ชนะแล้วเนี่ยดันไปอะ วอลคิวเล่ วอลคิวเล่จะมาเอาบอล
พรุ่งนี้ก็ทีมเอฟเจอไก่กอล์ฟนะ
เนอะทีมค่ะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ เอ้ยทีมกูทีมทีมไอปาเจอไก่กอล์ฟ
ก๊อฟไหนวะ
ไก่กอล์ฟไงเขาบ้องห้า
อ้าวแล้วไม่ได้อยู่ทีมเดียวกับเฟิร์สเหรอวะ
เละ ครับ
อ้าวตกลงทีมใครเนี่ย ทีมมันมีชาลีฟอ่ะ
โอ้ แย่แล้วกูกูไม่
นี่คนโน้ตโคตรกระโปรงเลย โหดจังวะ เอ็นแล้วเว้ยเอ็นแล้วเว้ย โอ้โหโหดจัง
เอ้ยเหรอ
เอ็นแล้ว ฮะ
กูไม่ได้พากเลย
อมองตองซอย
จบแล้ว